รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท. แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กฤษณะทัวร์ยกล้อ ขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวชมและช้อปปิ้ง ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ กีฬาและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า สุดยอดงาน wellness นวัตกรรม การออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับคนวัยเก๋า มนุษย์ล้อและผู้พิการ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เรียนเชิญมาพบกันนะครับ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่งไบเทคบางนา แตกต่างหลากหลาย มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมครับ กฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ เปิดบ้านลอยฟ้าของอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบ Active Aging รุ่นใหญ่ไฟกระพริบในวัย เก้าสิบ ยังแจ๋ว คุณป้าแอด บุญครองอินทุโสพล ที่วันนี้ควงคู่มากับเพื่อนรุ่นหลาน เพราะรุ่นเดียวกันคงหายากเลยครับ คุณหมอนาถฟองสมุทรครับ แหมวันนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็รู้สึกเบิกบานอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ส่วนหนึ่งของบ้านเข้าประตูมาก็จะเจอ
เนี่ยเราอยู่บนตึกสูงนะ
ใช่ค่ะ
นี่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ
ชั้น ชั้นเจ็ดค่ะ
อ๋อ นี่ก็คือบ้านของป้าแอด อันนี้ป้าแอดเป็นคนสร้างมากับมือเลยใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
ใช่เขาเป็นที่เก่าแก่ ขณะที่ทุกคนขายแล้วก็ย้ายออกไปข้างนอก ก็เวียนคุณแม่บอกว่าคุณแม่ขายไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่เล็กก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอายุสักแปดเก้าขวบ
อืม อย่าลืมว่าป้าแอดนี่
ครบ เก้าสิบ ปีย่างเข้า เก้าสิบเอ็ด ปีค่ะ
โอ้โหทำไมแข็งแรงมากพี่หมอนานี่จะอธิบายทางการแพทย์ยังไงครับเนี่ยฮะ
คือจริงๆที่ที่สนใจและพยายามมาศึกษาชีวิตการใช้ชีวิตของป้าแอดเนี่ยค่ะเพื่อจะสกัดหาความลับว่าทำยังไงเราถึงจะได้ healthy longevity ในรูปแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่นาฏพบเนี่ยนาฏคิดว่าหนึ่งหนีไม่พ้นพันธุกรรมที่เอื้อเฟื้อที่ดีประมาณหนึ่ง แล้วก็อื่นๆเนี่ยมาจากเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วค่ะ เรื่องของการใช้ชีวิตของท่าน active aging มีกิจกรรมมีเพื่อน ทานอาหารดีนอนดีออกกำลังกายดี
อ๋อ พี่หมอนาฏบอกนี่แหละมาห้องนี้ก่อนเนี่ยจะเข้าใจชีวิตป้าแอดยังไงครับ
ห้องรับทานอาหารค่ะ
เมื่อกี้พี่หมอนาฏแอบกระซิบผมฟัน
ฟันครบหมด
ฟันนี่มันบอกอะไรมาเรื่องสุขภาพครับพี่หมอนาฏครับ
มีผลต่อสุขภาพเยอะค่ะ คือถ้าเรามีสุขภาพ oral health ดีในช่องปากที่ดีเนี่ย การรับประทานอาหารอะไรต่างๆ ก็รับประทานอาหารได้ครบถ้วนเต็มที่
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะป้าแป๊ะเจ้าหญิงโอ้โหนี่ฟันแท้หมดเลยนะ
<laughs> อยากจะเรียนว่าเนี่ยค่ะ สุขภาพในช่องปากเป็นปัจจัยสำคัญของการมีอายุยืนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เออมันเกี่ยวโยงกันได้ใช่ไหมหมอหมอนาฏครับอ๋อห้องนี้ก็เป็นห้องสำคัญเลยนะ
เกี่ยวค่ะเกี่ยวเยอะ
ใจตั้งแต่เด็กมาแล้วอยากมีถ้าเผื่อได้มีโอกาสเนี่ยก็อยากมีห้องทานข้าวแยก
อ๋อมีหน้านี่เลยมาใหญ่โตมโหฬารเลย
คือ มาฮะ มาถึงก็นั่งคุยกันค่ะแล้วก็ทานข้าวแล้วอะไรเงี้ยมันก็เรียบร้อยกว่า
หลายห้องเลย <laughs> อ๋อ และที่สำคัญครับมีนี่ครับคู่หูดูโอคือพี่หมอนาฏเอ๊ะทั้งสองท่านมาเจอกันได้ยังไงครับเห็นไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
เริ่มเมื่อสัก สาม ปีที่แล้วอะค่ะ เรามีทริปไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ด้วยกัน คนจัดทริปก็บอกว่ามีป้าแอดเนี่ยซึ่ง แปดสิบ ปลายๆไปต้องมีหมอสักคนไปดูแลและท้ายที่สุดนาฏแทบไม่ต้องทำหน้าที่อะไรเลยค่ะ
ๆอ๋อ
เพราะท่าน very independent
อ๋อ
ดูแลตัวเองได้เที่ยวได้ แล้วก็หลังจากกลับจากนั้นมาก็รู้สึกถูกคอกันนะคะ แล้วนาฏเองเนี่ยสนใจที่จะศึกษาวิถีชีวิตของคนที่อายุเยอะๆ แล้วเขายังคงพึ่งพาตัวเองได้ดี ก็เลยได้มีโอกาสท่องเที่ยวกับป้าแอดปีหนึ่งอย่างน้อยก็หกครั้งอะค่ะ
จริงแป้นี่เดินทางท่านเดียวเลยได้เลยใช่ไหมถ้าเกิด
ในระยะหนึ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะคะแต่พอไปถึงเมืองนั้นก็จะมีเพื่อนเพื่อนต่างชาติมั่งเพื่อนไทยมั่งก็ก็จะมีเพื่อนพอสมควรแต่แน่ละเพื่อนบัดนี้แล้วเนี่ยเราก็แก่เพื่อนก็แก่
อ๋อ อ๋อ ครับ ล่าสุดนี้ไปไหนกันมาครับพี่หมอนาฏครับ
เราเราไปญี่ปุ่นกันค่ะ ไปคาโกชิมะ ไปกลุ่มเล็กค่ะ ประมาณ สิบ คน
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ไปกับกลุ่มที่น้องๆเขาอายุประมาณสัก สามสิบ กว่า สี่สิบ อ่ะ คุณย่าเป็นคุณย่าของคณะนะคะ
อืม อ๋อครับ
สิ่งหนึ่งที่พบก็คือว่ายังคงเดินสวนเก็บส้มอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ ก็คือป้าแอดยังยัง active อะค่ะ
โอ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าควรจะเป็นสถานที่ซึ่งมี
้
ยู ดี ที่ดีพอสมควร
อ๋อมีสิ่งอำนวยสะดวกหน่อยนะ
นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการหกล้มอะค่ะ
ค่ะ หมอหน้าถามว่าทำไมเดินแล้วถึงก้มไม่ดูเนี่ยก็บอกต้องเลือกเอาว่าจะก้มดูที่เราก้าวไปหรือเปล่าหรือจะดูว่าเราไม่ชนเสาอะไรเงี้ย
ครับ โอ
ก็ต้องระวังเว้ลาเดินเนี่ยระวังมากเพราะปกติไม่ค่อยเดิน
ชอบที่ไหนครับในช่วงที่ไปด้วยกันเนี่ยฮะ
ปกติตัวเองเนี่ยชอบยุโรปแล้วชอบใส่เสื้อหนาวก็ตอนหลังเนี่ยเบื่อนั่งเครื่องบินนานกว่าจะเตรียมตัวไปกว่าจะถึงก็เป็นสิบชั่วโมงก็เลยบอกเอ๊ะบางทีญี่ปุ่นก็มีสารพัดที่เราชอบทั้งมีอากาศทั้งสวยด้วยอะไรด้วยแล้วไม่ไกล
อ๋อ เออใช่ใช่
ทริปที่ป้าแอดประทับใจจริงๆเป็นทริปที่ไปแอฟริกาค่ะ
ครับ
ไปซาฟารีไปส่องสัตว์
ทริปนั้นพี่หมอ
ไม่
ขึ้นขึ้นรถจี๊ป
หน้านะ
ค่ะ
ขึ้นปีนส่องสัตว์
อันนั้นชอบมากในชีวิตนี่พิเศษสุดไม่รู้จะบรรยายยังไงถูกมันมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอะสิงสาราสัตว์เนี่ยมันเต็มไปหมดเสือสิงกระทิงแรดมันเดินมาใกล้ๆรถเราแล้วก็ม้าลายเนี่ยนะคะเขาอพยพเนี่ยไม่เคยเห็นอะเป็นหมื่นตัวแล้วเป็นมีระเบียบมีหัวหน้านำอันนั้น
อ๋อ อืม
ค่ะ
นี่ต้องเรียกว่าสำหรับตัวเองสุดยอดเลย
นี่ครับแล้วไม่ใช่แค่ไปเที่ยวไปดูไปเห็นอย่างเดียวนะครับเสร็จสับกลับมาโอ้โหนี่ทำเป็นซีรีส์เป็นรูปเล่มเลยนะครับ
ค่ะเป็นอัลบั้มของที่เป็นทริปที่ไปเที่ยวซาฟารีที่มาไซมาราที่แอฟริกาค่ะได้เห็นสัตว์สภาวะธรรมชาติจริงๆแล้วก็ได้มีประสบการณ์ขึ้นบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝีมือใครครับเนี่ยพี่หมอนาถครับ
ฝีมือน่าสิค่ะจริงๆทุกทุกทริปที่ไปด้วยกันกลับมาก็จะมาทำอัลบั้มให้ท่านแบบนี้เป็นที่ระลึกเอาไว้
อ๋อ สาระเรื่องราวในชีวิตวัย เก้าสิบ ปีทองของคุณบุญครองอินทุโสพลหรือป้าแอดยังมีอีกหลายสิ่งอย่างที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาไว้มาติดตามชมกันต่อในตอนต่อไปนะครับ
น้ำตาดอกไม้ร่วง รอยพระบาท พระนิราศคลาดคล้อยคไลสวรรค์ ศิลปาชีพทิพประเทืองพไทยพิวัน พระมิ่งขวัญ มิ่งแคว้นแผ่นพไทย คู่พระองค์ทรงธรรมทบำเพ็ญ ราชร่มเย็นเป็นสุขทุกยุคสมัย พระมิ่งแม่มาตุคาม อารามอุไร ทรงสถิตประทับในหทัยนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสายละ
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กฤษนะทัวร์ยกล้อ เจาะลึกเจาะใจ รัฐมนตรีกระทรวงพมคุณอัคราพรหมเผ่า กับการทำงานภายใต้กรอบเวลา สี่ เดือนของรัฐบาลชุดปัจจุบัน กับภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายพมใกล้คุณครับ สวัสดีครับรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับพี่กฤษณะครับ
โอ้นี่แป๊บๆผ่านมาครึ่งทางของกรอบเวลารัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับนี่แป๊บๆมาเข้าสู่เดือนที่สามนะครับรัฐมนตรีครับและนโยบายที่ท่านประกาศแล้วก็ขับเคลื่อนอย่างเข้มข้นเนี่ยพมใกล้คุณลดรายจ่ายสร้างรายได้รีสตาร์ทชีวิตตอนนี้เราขับเคลื่อนไปถึงไหนครับรัฐมนตรีครับ
ใช่คุณ สิ่งที่ผู้บริหารกระทรวงต้องตระหนักเลยนะครับว่าการที่เราจะพัฒนาคนที่จะก้าวไปสู่การพัฒนาประเทศพม.ก็ทำงานคู่กับคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือต้องยกร่างในการพัฒนาพัฒนาคนแล้วก็ยึดหลักในการเท่าเทียมทำอย่างไรให้รัฐบาลได้ตระหนักเห็นความสำคัญของมนุษย์คือทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าหลายๆประเทศประเทศเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากเกินไปส่วนหนึ่งก็ทำให้เราลืมกันที่จะตระหนักว่าการจะพัฒนาประเทศชาติได้เราต้องเริ่มที่การพัฒนาคนนโยบายพม.ใกล้คุณก็เริ่มจากนี่แหละฮะจะทำอย่างไรให้คนของเราพร้อมที่จะพัฒนาโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทำอย่างไรให้ปัญหาของกลุ่มเปราะบางได้สะท้อนถึงผู้บริหารประเทศได้เห็นเล็งเห็นความสำคัญว่าการที่เราจะพัฒนาคนโดยการใส่ใจกลุ่มเปราะบางเราจะเริ่มที่ตรงไหนดีด้วยความที่ผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อน
อืม อืม
นะครับก็ทำงานกับกลุ่มเปราะบางใกล้ชิดกับปัญหาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องอยู่ชายขอบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์กลุ่มผู้สูงอายุพยายามจะแก้ปัญหาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาคนก็คือเรื่องงบประมาณปัญหาของคนมันเยอะเหลือเกินนะครับงบประมาณค่อนข้างจำกัดวันนี้มีโอกาสมาเป็นเจ้ากระทรวงพม.ที่ดูแลเรื่องคนก็ทำให้ตัวเองเข้าใกล้งบประมาณมากที่สุดก็อยากจะใช้โอกาสระยะเวลาสั้นๆสี่เดือนพยายามยกร่างแผนการพัฒนาโดยเอาปัญหาจากท้องถิ่นปัญหาจากคนกันนะเป็นสารตั้งต้นนะแผนการพัฒนาคนขึ้นมา
อืม
และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับให้ความสำคัญกับบุคลากรในองค์กรให้ความสำคัญกับบุคลากรที่ภาระหน้าที่ที่ค่อนข้างหนักอึ้งในการดูแลเรื่องคนบุคลากรของพม.นี่ทุกวันนี้ออกไปทำงานเจอแต่ปัญหาปัญหามันสะสมผมก็เลยต้องลงพื้นที่เยอะๆไปพบพมจ.แต่ละจังหวัดพบพี่น้องอพม.อาสาสมัครพัฒนาสังคมจังหวัดก็ไปพบไปให้กำลังใจไปมอบนโยบายแบบใกล้ชิดแล้วก็ลงพื้นที่กับเขาว่าการดูแลกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะนอกจากเราจะเจอปัญหาเขาแล้วเราจะทำอย่างไรเอาปัญหาเขาสะท้อนเข้ามาได้คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีว่าต่อไปนี้นะเราน่าจะจัดงบประมาณส่วนหนึ่งมาดูแล
อืมครับ อืม อืม
โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งหลายที่สามารถ upskill reskill ในการส่งเสริมอาชีพเขาหนึ่งเราไปฮิวใจเขาไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระของคนในครอบครัวไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเป็นภาระของสังคมแล้วก็ไปคัดแยกว่ากลุ่มเปราะบางเหล่านี้สามารถที่จะส่งเสริมอาชีพในด้านไหนได้บ้างนี่ก็เลยกลายเป็นว่าพม.ใกล้คุณ
อื ม ครับ ครับ
ห้ากรมกับอีกสามหน่วยงานเราเนี่ยเราทำงานเป็นบูรณาการนะไม่ทำเป็นแท่ง
อืม
พอเราทำในกรมเราเนี่ยในกระทรวงเราเนี่ยบูรณาการร่วมกันเราก็ต้องไปแตะอีกหลายๆกระทรวงที่ภารกิจค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันก็เป็นที่มาที่ไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ
ผมก็ได้เชิญสามสมาคมของท้องถิ่นสมาคมอบจของประเทศไทยเชิญสันนิบาตของประเทศไทยก็คือเทศบาลทั่วประเทศมาสมาคมอบตของประเทศไทยสามสมาคมกับสี่กระทรวงก็ทำเป็นต้นแบบก่อนที่จะขยายในนามของรัฐบาลการบูรณาการก็คือท้องถิ่นเขาอยู่ใกล้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราอยู่ระดับกระทรวงเราสามารถยกร่างได้แล้วก็ผลักดันงบประมาณลงไปโดยให้ท้องถิ่นอบตนายกอบจสมาชิกทั้งสามหน่วยงานเขาเนี่ยสะท้อนปัญหาขึ้นมาเขาอยู่ท้องถิ่นเขาสะท้อนปัญหาขึ้นมามาที่กระทรวงกระทรวงมีหน้าที่โดยเฉพาะผมเจ้ากระทรวงมีหน้าที่เอาไปหารือในคอรมอ
ครับ อืม อืม อื
ส่วนหนึ่งส่งให้สสเขาตั้งกระทู้ถามในสภาทำงานบูรณาการร่วมกันเงี้ยท้องถิ่นสะท้อนปัญหามา
มครับ
กระทรวงมีหน้าที่เอาปัญหาเหล่านั้นมายกร่างเพื่อผลักดันงบประมาณไปแก้ปัญหาคนให้ตรงจุด
อืม
คือ skill การทำงานของเจ้าที่ข้าราชการผู้บริหารในกระทรวงพมเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขามาอยู่กระทรวงนี้เขามีใจใจที่จะทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วถ้าเขาเขาไม่มีใจเขาทำงานไม่ได้เพราะงานค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักโดยเฉพาะการทำงานของกระทรวงพมเนี่ยเราถูกตีกรอบด้วยกฎหมายยี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะครับนอกจากจะเข้าใจคนแล้วเราจะทำอย่างไรให้เอางบประมาณของประเทศชาติที่มาจากภาษีพี่น้องประชาชนเข้าไปแก้ปัญหาคนให้ตรงจุด
อืม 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 นี่แหละครับพมสร้างและพัฒนาคนคนก็สร้างชาติ
ครับผม
เพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่ามานะครับผมมาครับรัฐมนตรีครับ
ขอบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รวมพลังขับเคลื่อนเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเมืองซอฟต์พาวเวอร์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า จัดใหญ่ไฟกระพริบวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กฤษนะทัวร์ยกล้อมาทัวร์อารยสถาปัตย์กรุงโตเกียวเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่ต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือศาลเจ้าเมจิที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่กลางกรุงโตเกียวในพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ไร่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ต้นช่วยเสริมสร้างบรรยากาศแห่งธรรมชาติที่สุดเข้มขลังอลังการและที่นี่เขาก็มีอารยสถาปัตย์ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยทำทางลาดจากลานจอดรถลัดเลาะไปตามสวนป่าใหญ่ที่ทอดยาวไปยังศาลเจ้าเมจิคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ได้มาเห็นและสัมผัสบรรยากาศที่นี่แล้วก็รู้สึกได้ถึงความสบายตาและสบายใจครับ
มาทุกท่านนี่นะเราอยู่ป่าในเมืองเมืองหลวงชื่อดังระดับโลกก็คือกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเขาดูแลธรรมชาติที่ดีมากเลยนะ
เห็นอนุรักษ์ไว้เพราะมันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
ดูจากขนาดต้นไม้และความสูงนะน่าจะเป็นร้อยปีนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วคนมาก็จะได้สูดโอโซนเต็มปอด
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอนุรักษ์ได้ดีขนาดนี้เนาะ
โอ้โห แล้วดูแม้ว่าพื้นจะเป็นไม่ใช่พื้นคอนกรีตนะพี่เสริมดูฮะแต่ก็เป็นพื้นกรวดเล็กที่วีลแชร์เข็นได้
อย่างอย่างเงี้ยผู้หญิงไอ้ที่ใส่ส้นสูงแหลมๆเดินได้สบาย
อ่า นี่เขาเรียกว่า for all จริงๆ
และเมื่อมาถึงประตูไม้ขนาดใหญ่ที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าเสาโทริอินั่นคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้พวกเราทุกคนได้รับรู้ว่าเรากำลังเดินเข้าสู่โลกแห่งเทพเจ้าหรือเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าเมจิกันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาถึงศาลเจ้าเมจิที่มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่สักการะดวงวิญญาณของสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิและสมเด็จพระจักรพรรดินีโชเกงพระพันปีหลวงที่ครองราชย์ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าของประเทศไทยซึ่งปัจจุบันศาลเจ้าเมจิแห่งนี้ถูกจัดเป็นสถานที่ที่คนญี่ปุ่นนิยมมาประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและโดยเฉพาะการมาขอพรในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
พวกเราทุกคนก็มีความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์มากจากการที่ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบราณสถานอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีที่ศาลเจ้าเมจิกรุงโตเกียวแต่ดูดิครับเราทุกคนโดยเฉพาะวีลแชร์อย่างผมนี่ก็สามารถเข้ามาถึงได้สะดวกปลอดภัยทีเดียว
เออมันมีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้อยู่กับธรรมชาติที่งดงามมีเสียงนกเสียงกาแล้วก็เห็นทุกคนมาด้วยความสงบเห็นบรรยากาศของเอ่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีธุรกิจการค้าไม่ว่าจะขายวัตถุมงคลเลยไม่มีเลย
อ
นะคะแล้วก็ทุกคนก็มาไหว้ขอพรที่เราปรารถนามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็คิดว่าโอ้สมบูรณ์มาก
ืม
ก็เขาจัดได้ดีมากสวยงามมากเป็นธรรมชาติแล้วก็ปลูกโดยมีศิลปะซ้ายขวาอะไรต่างๆจัดภาพได้สวยของต้นไม้ซึ่งก็หาได้ยากมากแต่ที่นี่ดูแล้วต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นถือว่าเป็นสวนที่ควรมาเที่ยวมาชมและสิ่งสำคัญได้มากราบศาลที่นี่อีกด้วยนะเพื่อความเป็นมงคลของชีวิต
เนี่ยบรรยากาศดีมากแล้วก็เย็นสบายน่ามามากครับเพราะบรรยากาศดีมากสดชื่นอากาศสะอาดจริงๆ
นี่นะคะต้นไม้ไว้สักการะเพราะต้นไม้นี้ต้นนี้เก่าแก่ที่สุดในศาลค่ะเขาก็จะแข้วนป้ายเอาไว้
โอ กี่เป็นเป็นร้อยกว่าปีนะ
สามร้อยปีค่ะ
สามร้อยปี
จะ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 มีจะมีป้ายแขวนเอาไว้เป็นไม้อะค่ะเหมือนที่ฝรั่งเศสก็จะแขวนกุญแจใช่ไหมคะที่นี่ก็จะแขวนไม้เพื่อให้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งกับของกับธรรมชาติโดยแท้จริง
อ๋อ
และแม้ว่าจะเป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี รัฐบาลญี่ปุ่นก็จัดให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ สะดวกและปลอดภัย โดยการทำทางลาดมาตรฐาน หนึ่งต่อสิบสอง เชื่อมโยงทั่วถึงทุกจุด และจัดทำห้องสุขา Friendly Design สำหรับมนุษย์ล้อ เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างนอก และไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไปครับ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับรู้สึกว่าชีวิตอิสระความเป็นมนุษย์ล้อใช้ชีวิตบนวีลแชร์เนี่ยไม่เป็นอุปสรรคเลยถ้าเกิดว่ามีอารยสถาปัตย์นะอาจารย์นะมีการออกแบบสถานที่ตัวอย่างที่นี่นะศาลเจ้าเมจิอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีถือว่าเป็นโบราณสถานเลยนะโครงสร้างโบราณก็เป็นบันไดนะแต่ดูครับนี่คือความเป็นญี่ปุ่น
ครับ
Friendly Design มีทางลาดมาตรฐานเลยอ้าว
อา เนี่ยครับใช้ได้ทุกกลุ่มจริงๆ
นี่เห็นไหม ทุกกลุ่มวัย
แล้วเมื่อเช้าเราเจอรถเข็นแฝดสาม เพราะฉะนั้นมันต้องก้ว้างพอสำหรับรถเข็นขนาดนั้นเลย
โอ
แล้วคุณแม่มาคนเดียวได้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่และนักเดินทางต้องมีกระเป๋าเดินทาง
อา กระเป๋าลากต่าง
ลากขึ้นลากลงสะดวกสบายมากเลยและที่สำคัญนอกจากทางลาดราวจับราวกันตกมาตรฐานแล้วนะครับป้ายสัญลักษณ์นี่ก็สำคัญเลยนะโดดเด่นเห็นมาแต่ไกล
ๆ ใช่ครับ
น้ำตาดอกไม้ร่วง รอยพระบาท พระนิราศคลาดคล้อยคลัยสวรรค์ ศิลปาชีพทิพประเทืองพไทยพิวัน พระมิ่งขวัญมิ่งแคว้นแผ่นพไทย คู่พระองค์ทรงธรรมทบำเพ็ญ ราชร่มเย็นเป็นสุขทุกยุคสมัย พระมิ่งแม่มาตุคาม อารามอุไร ทรงสถิตประทับในหทัยนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม
รวมพลังขับเคลื่อนเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เมืองซอฟต์พาวเวอร์ และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า จัดใหญ่ไฟกระพริบวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กฤษณะทัวร์ยกล้อมากรุงโตเกียว เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น ก็ไม่พลาดที่จะต้องแวะมาเยี่ยมชมย่านอาซากุสะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงโตเกียว ซึ่งมีจุดเด่นเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเราได้มาถึงย่านนี้แล้ว นั่นก็คือโคมแดงขนาดใหญ่ที่ประตูสายฟ้า แลนด์มาร์คของย่านอาซากุสะครับ เย้ รูปเสร็จสรรพแล้วเนี่ยก็ต้องแหม่ไฟบังคับ
ประมาณประมาณห้าร้อยเมตรได้ไหม
ประมาณครับ
เนาะ
ก็จะเห็นหลังคาอาคารใหญ่คือเป็นเหมือนโบสถ์ วัดหลักเขาแล้ว
ค่ะ
อ่าเอาไปชมกันนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศเขาคึกคักหนาแน่นนะแล้วก็เขามีให้เช่าชุดกิโมโนนะน่ารักน่ารักเนี่ยแล้วก็เสน่ห์อย่างหนึ่งของย่านซากุสะคือมันยังมีร้านจุกจิกจุกจิกเนี่ยเราเรียกว่าร้านอาหารการกินนะนะตามตรอกซอกซอยใครมาก็มาเที่ยวชมก็เพลินๆ ที่ผมชอบมากอีกเรื่องหนึ่งเวลามาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือว่าก็ทำพื้นที่ให้มนุษย์ล้อหรือผู้ที่ใช้เก้าอี้รถเข็นแบบผมเนี่ย ไปได้โดยอิสระนะเรียกว่า independent living เลยทางส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางลาดแบบไร้รอยต่อก็จะทำให้วีลแชร์เข็นสะดวกไปได้ทั่วทุกที่ ย่านอาซากุสะนอกจากจะเต็มไปด้วยร้านค้าของกินของฝากมากมายหลากหลายแล้วไฮไลท์ที่สำคัญของย่านนี้นั่นก็คือวัดเซนโซจิหรือที่คนไทยมักเรียกกันว่าวัดอาซากุสะนั่นแหละครับวัดนี้มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ปีเป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิมที่คนญี่ปุ่นให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากในแต่ละวันจึงมีผู้คนจำนวนมากทั้งที่เป็นคนญี่ปุ่นเองและรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่พากันเดินทางมาเที่ยวชมและกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
เนี่ยลูกหลานสุขภาพดีรุ่งเรืองร่ำรวยอายุยืน
กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วคณะวัยเก๋าทัวร์อารยสถาปัตย์ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่วัดอาซากุสะแห่งนี้ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแต่เขาก็มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นลิฟต์สำหรับให้บริการมนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นและผู้พิการใช้ขึ้นลงวิหารเก่าแก่ได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับและมีทางลาดมาตรฐานที่มีเชื่อมโยงทั่วถึงทุกจุดสะดวกปลอดภัยเข้าถึงได้ทุกคนครับ
ตะแกรงนี่ล้อไม่ตกเห็นไหม
ดีมากเลย
เห็นไหมดูดิฉลับไปก็ไม่ไม่ต้องกลัวล้มล้อไม่ตกเนี่ยมันต้องเอาแบบนี้เนี่ย
แล้ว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 คุณภาพดีมากเลยนะ
เนี่ยดูดิ
แล้วข้างล่าง
มันต้องให้ใช้ทั่วประเทศเลย
ข้างล่างมันมีอีกชั้นหนึ่งสำหรับกรองนะ
อืมเขาปลอดภัยเลย ไม่ใช่แค่สะดวกนะปลอดภัยมากนี่ต้องฝากท่านปลัดเก่าแล้วรัฐมนตรีแล้วครับ นี่ครับให้ท่านได้ไปเนี่ยนะเข้าสภา เปลี่ยนทั่วประเทศเลย ตามประวัติศาสตร์เนี่ยดูเขาเขาตกแต่งเขาปรับปรุงตลอดแล้วก็มีลิฟต์สำหรับวีลแชร์คือสมัยโบราณมีแต่บันไดไงพอมายุคปัจจุบันไม่ได้แล้วเพราะว่าคนวีลแชร์อะไรต่างๆนี่ฮะแล้วป้ายหาง่ายเด่นชัดมาแต่ไกล
พอมีป้ายให้เห็นชัดเจนเลย
อันนี้แบบเขากันแบบช่วง ช่วงหน้าหนาวไงหิมะตกมันจะหนาวไงเขากันตรงนี้ก่อน
อ๋อ
โอ้โหเขาละเอียดมาก
อารยสถาปัตย์หลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลจัดเต็มทั่วถึงทุกที่เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมกันที่ย่านอาซากุสะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นต้นแบบเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ